บรรยากาศหนาวพี่น้องทางบ้านพี่น้องหนาวบ่ สวัสดีจ้าพี่น้องมาจากพี่น้องมากินตำมะฮุ่งใส่มะกอกแบบเอาะเจาะพี่น้องนี่ปลาดุกปิ้งปลาดุกปิ้งปลาดุกย่างหั่นล่ะจ้าพี่น้องนี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก อืมกับแก้มก็มีหน่อไม้ เนี่ยพี่น้องหน่อไม้ต้มหน่อไม้ หน่อไม้สังไพ เอิ้นคือกันบ่ฮึผักบุ้งผักฟองจ้องมาจ้าพี่น้องกินข้าวเหนียวก่อน อืม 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 บรรยากาศหนาวพี่น้องทางบ้านพี่น้องหนาวบ่ อืม อืม มัน ผักบุ้งมัน โอ้อ๋อ อืมพี่น้องเอ้ย น้ำ อืม แซ่บ อืม ว่าจะกัดใหญ่ๆ เข้าปากบ่ได้ดอกมึงกะ อืม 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 ผักบุ้งผักบุ้ง มักผักบุ้งพี่น้อง อืม ใส่ปลาร้าคุณยายอองนะหอมหอม หอม ปลาร้าต้มเองพี่น้องโอ้ทุกหอมขนาด ผู้ใดมักแบบนงๆแซ่บ บอกเลย อืม หน่อไม้ข้าวเขียว ปากคือกัดบ่ได้ กัดบ่ได้ปะ อืม ทุกเช้าเรากินอะไรปะไม่ลูกมันบอก อืม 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 เอา อืม อืม อ๋อผักบุ้งผักบุ้ง อยู่ไหนล่ะสองก้านอยู่ไหน เนี่ยมันถึง กระเพาะล่าง ขีบบ่ได้ เอาไว้ให้บ่แอจำหน่อไม้ก็ยังเหลือพี่น้อง ปลาดุกก็เหลือแต่หัว อ้าวถ้าผู้ใดมาคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าพี่น้องค่ะสวัสดีจ้าไปละ